สวัสดีครับนี่ครับมื้อนี้อยู่กับน้องๆคือเราครับมื้อนี้
ครับ
นี่ครับมื้อนี้ได้วันนี้เราทำอะไรนะ นี่ครับ
ลาบเหนือ
เขาเรียกพริกอะไรนี่พริกเหนือบ่พริกลาบผมได้พริกลาบมีน้องในค่ายเนี่ยครับผมทักไปถามน้องมันว่ามีพริกลาบไหมเขาน้องเขาเลยทำให้ครับ
ครับ
นี่ครับ โอ้ปกติผมเป็นคนมากินลาบหมูเหนือแล้วครับแต่ว่าอันนี้เป็นการลองเฮ็ดครั้งแรกเลย เมนูเหนือเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันส่วนมากแต่เมนูใต้ก็บ่ทันเคยเฮ็ดนะครับส่วนมากมีแต่อีสาน นี่ครับเอาลาบหมู อย่าเพิ่งใส่เลย นี่ครับปักษาครับดูหน้าหล่อเลยเนี่ย
ไหนเงยหน้าสิ
เอ้
เงย
ยนี่ครับเขาใส่หมู โลหนึ่งนะครับมันเนี่ย เคยกินไหมดิว เอาไปทิ้งขยะ
ยัง เคยกินแต่เป็ด
ฮะ
เคยกินแต่ลาบเป็ด
เคยกินแต่เป็ด ลาบเป็ดเหนือนะ เอาอย่างลงบาดนี่ นี่ครับขาดบ่ได้ครับเครื่องในมาเต้น อันนี้ตับแล้วครับผมต้มแล้วนะครับ อันนี้ใส่ อ่อนนะครับผมต้มเรียบร้อยอันนี้ก็ หนังหมูครับ พยายามออกด้วย นี่ครับรู้เลยเชฟวันนี้รอเลยวันนี้ อารมณ์ นี่ครับ เอาขยำออกเลย อันนี้เราใส่หมดเลยเหรอ
โอ้ครึ่งนึงพอ
นี่พอกันปักษา นี่ครับใส่พริกลาบ พอยัง อีกนิดนึงนะเอาไป อ่ะ
เอา
ว่าทั้งสุดป่ะ ฮะ
คนเลยครับ
ยังเอาเนี่ยมา
เลี่ยน
นี่ครับสิ่งขาดบ่ได้ครับในการเห็ดลาบหมูนะครับนี่เลือดครับ
เอ
ของแท้เลยเนี่ย
อ
เอา
นกคุณหลิงเป็นอะไร
เหมือนรูปอ่ะ
<laughs> บางคนเขาใส่นี่นะใส่รสดี บางคนเขาน้องเขาปรุงมาแล้วเดี๋ยว
คนเลยครับ
บางคนเห็นเขาใส่รสดีแล้วเขาขาดบ่ได้นี่วะนะ
ดูไว้
<laughs> ผงชูรสครับนี่ ขาดบ่ได้เลยครับคนอื่นบ่ผมบ่รู้ว่าสูตรเหนือผมใส่บ่แต่ผมใส่ อุ้ย
เอา
นี่ครับนี่ให้ขยำก่อนนะครับ
เนี่ย
นี่ครับช่วยเชฟ
เคยบีบไหม
<laughs> อะไรนะ
เคยหยำไหม
เคยขยำไหม รักษา
ไม่ครับ
ทำแรงๆนี่ให้มันดู
เออ
งั้นก็เราข้าง
คลุกเขาอ่ะ
<laughs> คือว่าเดี๋ยวนี้เอามาออกเอามือออกก็คือดอก
เอา
นี่เห็นว่านี่เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง ถอดออกนี่ครับ
ชิมดูซิอร่อยไหม
พริกไม่ถึงนั่นเนี่ยดิวมาใส่อีก
ใส่อีกครับหมดเลยครับ
เทหมดเลยมั้ง
หมดเลยกันเลยครับ
เอาหมดก็หมด
มา นี่ครับหมูมันหลายครับใส่เบิด
แสบปาก
แต่แซ่บกะทิ
อร่อยปากลำบากดู
ถ้าอร่อยเดี๋ยวจ่าจะให้ไปขอเขาอีกนะ
ขอสูตรเขาดีกว่า
<laughs> ขอสูตรเขา นี่ครับ ผมสิบ่ทันซิมนะครับเมนูนี้เขาสิไปซิมตอนสุกเนาะ
ซุปครับ
ตอนสุกเรายังใส่ผมก็ออกตัวก่อนนะครับว่า ครั้งแรกนี่ครับ จุดแก๊สนะเอาเลือดถึง นี่ครับ ทีเด็ดมันอยู่ที่เลือดนี่ครับ ลาบเหนือใส่เบิดหรือยังล่ะ
หมดเลย
ฮะ เอาบิว มาจ้ะ
เออ
โอ้ฮะ
นี่มันติดเลย
เป็นบ่นี่เป็นบ่นี่โอ้ ไม่คน เมื่อวานเตะแล้วก็เมื่อวาน
ตีครับ
ต้องไปล้างตาแล้ว
แต่สมอโซ่มันไม่ค่อย
เนอะ นี่ครับลาบเหนือเด้อ ขัวเด้อครับอันนี้เขาสิขัว หยอดน้ำปลาจักหน่อยเด้อเพิ่นผมมีเพิ่นหยอดน้ำปลาผมบ่ทันเคยเฮ็ดเด้อครับ
ลูกพี่อะไรครับ
ลูกพี่ไหน
ที่แบบ
ไข่แตกอ๋อ นี่ครับ ขัวเด้อครับอันนี้
สำลีก็ต้อง
บัดนี้เขาขัวสุกแล้วเนี่ย ขัวสุกค่อยเอาผักลงครับ ผักที่ขาดบ่ได้นี่ครับผักสะระแหน่หอมเปรย์ แล้วก็อีหยังนี่
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีแล้วก็นี่ครับ ผักแพรวครับที่ขาดบ่ได้ผักแพรวภาษาไทยเอิ้นหยังบ่
ผักชีไปเรื่อยบ่
ผักแพรวอ่ะ
ไหนครับผักแพรว
ดมดูนี่ ผักแพรวอ่ะ
ต้องเห็นต้นครับ
ไหนมาดู
<laughs> เป็นใบเรียวๆนะ นี่ครับ ครั้งแรกกันนะครับ
ไอ้ที่เปรี้ยวๆบ่
เดี๋ยวขัวผมขอขัวมันสุกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับผมขัวเรียบร้อยครับเอาปิดแก๊สเลยบัดนี้ ปิดแก๊สนี่ครับผมขัวสุกไปแล้วครับ ผ่านไปประมาณ5 นาที นี่ครับครั้งแรกนะครับออกตัวก่อนนะครับเอาผักลง
นี่เหรอ
เออนี่อีหยังก่อน
เนี่ย
หอมปีผักชีไปเรื่อยสะระแหน่ลงไป ใส่ลงไปหมด มีอะไรอีก อันนี้ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักแพรวใส่ลงไป หมดเลย เออ
โดนครับยา
ลูกโดดมาลูกโดดใส่เลยไหมใส่เลยนะ
ใส่เลย
ฮะลูกโดดมา ลูกโดดมาลงครับนี่นี่สิตัดความแสบอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมก็ครั้งแรกนะครับมือกับ น้องก็ปรุงมาให้แล้วครับก็เสียบ เอาชิมใหม่ปักษา ซ้อนมานี่มันสิหอมหอมผักเปรี้ยวหอมสะระแหน่ครับ
เออมีกง
คนโย่ง
ครับ
วันนี้จะได้กินโค้กเปล่า
จ้ำกึ่งเหรอ
เนี่ย เป็นไง นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ
ข้างๆอธิบายยาก
อืม
เมื่อวาน
หืม
ก็จะตามได้
เฮ้ยครับนี่ครับ
ได้ครับ
ลาบเหนือแซ่บๆลองดูครับโอเคครับ